สวัสดีครับ ช่อง suanoi monggonnoi ตอนเช้าครับมาฟังเสียงนกกางเขนร้องกันครับ เสียงไก่ขัน นกกางเขนร้อง นกร้อง เห็นตัวไม่ชัดครับ เขาจะร้องทุกวัน ไก่ขัน ตอนนี้ตี 4กว่า เกือบตี 5แล้วครับ นำมาฝากทุกท่านกันครับ สำหรับเช้านี้ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่อง suanoi monggonnoi ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ